เลขบนสามตัวตรง คือ บ่บอกบ่บอกวันที่ก็ได้เนาะบ่ไหวเนาะ
ครับผมบ่เป็นหยังครับผม
เพราะว่า กุมารน้อยอ่า มาเบิดทุกคนพี่น้องมาเบิด้
โอ
เบิดทุกทุกองค์อ่ะพี่น้อง
กุมารทั้งห้า
กุมารทั้งห้ามาทุกองค์เลยมา
ครับ
มาเนี่ย มาเนี่ยคุณพ่อนอน นอนอยู่บ้านพักอ่าอยู่ในจังหวัดระยองพี่น้อง
อันอันนี้เป็นเลขฝันล้วนๆแมันบ่พ่อบัดเนี่ย
ฝันนี่พี่น้องบ้าน
อ่าเป็นฝันล้วนๆครับ เอฟ ซี ครับผม
ฝัน ฝันล้วนๆคือฝันหางเดียวเลยพี่น้อง
ครับผมอืม อ่ากุมารทั้งห้าที่พ่อมาหา
ครับผม
โอ้ เพิ่นบ่ดีใจเป็นหยังบ่พ่อ
ก็ดีบุดีก็เพิ่นก็มา คุณพ่อเนี่ยอ่า ปวดน้ำเนี่ยน้ำตัวคุณพ่อเนี่ยเพราะว่าง่ายคือป่วยอ่ะคือไปออกจากโรงพยาบาลมาพี่น้อง
ครับผม
ออกจากโรงพยาบาลมา มันคล้ายๆครับ ก็นั่ง ในบ่อรถต่อกระตู้มันหรือว่าไอ้ คล้ายๆกับ กระดูกคางคาง
ครับผม
ตั้งซ้ายมันมันซ้ำพี่น้อง
อืม
ก็ หมอเอ็กซเรย์ก็ มันก็แค่บวมซื่อพี่น้อง
อืมครับผม
อันบอกให้พี่น้องฟังไปทุกผู้ทุกคน เนี่ยผมนั่งอยู่นี่ผมก็เจ็บอยู่พี่น้องแต่ว่าก็บ่มีปัญหาหรอก
เออ ผมแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนเนาะพ่อเนาะ
ครับครับอ่า
เอ่อกาสิมีอาการ เจ็บป่วยเป็นธรรมดา
มันก็บ่มีปัญหาหรอกพี่น้อง
ครับผม
คนดี คนดีเทวดาคุ้มครองพี่น้องอย่าไป
ครับผม
ไปคิดกับคุณพ่อดาบเสียย่องหรอกพี่น้องแต่
ครับผม
กุมารน้อยเพิ่นเนี่ย
อืม
คือมาเฝ้า เออมาเฝ้าเออทั้งห้าห้าองค์อ่ะนะ
อืม ครับ
ก็มาจับมือจับแขนเพิ่นเลยบอกว่า
อืม
วัน ที่หนึ่ง ตุลาคมหกแปด รัฐบาลไทย เลขบนสามตัวตรง คือ หกสองสี่เลยพี่น้องเม็ดเดียวพี่น้อง้
โอ หกสองสี่ เม็ดเดียว อืม อันนี้เป็นเลขฝัน
เลขฝันด้วยพี่น้อง
ครับ
อ่าให้จับตามองดีๆด้วยพี่น้อง
ครับ โอ้เพิ่นมาหาพ่อเพิ่นมา อ่าคุยกับพ่อมาเป็นห่วงมาจับแขนจับขาสั่นบ่พ่อ
ครับผม
อืม จับแขนจับขาแล้วก็ เลย บอกทั้งหาคนนี่เว้าเป็นเสียงเดียวกันเลยบ่พ่อ
ก็ บอกเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าหก สองสี่นะพี่น้อง
อืม โอ้ เพิ่นเว้าโดนบ่พ่อคุยโดนบ่
ก็ ก็อย่างนี้ก็ เล่นเล่นอยู่หน้าบ้านนี่แหละอย่างนี้ก็เลย
โอ้ อืมเห็นเห็นคุณพ่อลุกมานั่งมาหยังก็เลยพากันแล่นเล่นดีใจติ
ครับผม
อืมครับผมอืม สำหรับกุมารทองที่คุณพ่อเพิ่นดูแลหรือว่าเลี้ยงไว้เนาะอืม ก็
ก็พยายามหาใครได้ยินคลิปนี้พยายาม หาลอตเตอรี่ไว้นะพี่น้องเพียถือแล้วมันทีหนึ่งเลยพี่น้อง
ครับ
หางนี่แหละ
อืม
หางโค้งสุดท้ายเลขความฝันนี่แหละ
ครับ
มันที่ไปตรงเลขหวยซองเงินแสนหรือ ตรงเลขทำพิธีหางไหนก็ให้พิจารณาเอาพี่น้องแต่อันนี้ ของจริงเลยพี่น้อง
ครับ
คือหก สองสี่เลยพี่น้อง
อืม อ่ามันติดตรงกับของผู้ใดไม่ทราบหรอกเพราะเพราะว่ามันอยู่ในความฝันเนาะพ่อเนาะ
ตรงผู้ใดก็บ่ทราบแต่ บ่ตรงตรง บ่ต้องหมุนหกประตูล่ำมันหางเดียวโคโลเลยพี่น้อง
โอ้ เป็นเลขฝัน ล่ำหางเดียวโคโลเลย อืม
เขาอยากได้เงินหมื่นเจ้าก็คิดอยากได้เงินล้านเจ้าก็คิดพี่น้อง
ครับผม
หน้าที่ มันบ่ได้มาได้ง่ายๆได้พี่น้อง
อืม
ขันมักขันมักเมีย
เออ
ให้วิ่งหก
ครับ
ขันมักรวย ให้ซื้อ หกสองสี่พี่น้อง
ครับผมอืม อ่า อ่า เอฟ ซี ได้ยินหรือยังครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็เน้นทางเดียวคือเลขฝันของเพิ่นเพราะว่ากุมารทองมาบอกเอาไว้ เม็ดเดียว
แล้วก็ย้ำ
ไม่
ข้า อยากพ่ออยู่พ่อกินให้ ห้า ไอ้ไม่ใช่ให้สี่ห้าหกห้า
อืม สี่ห้าหกห้านี่ เอ่อคือเป็น
ลางอย่างเดียวพี่น้อง
เอ่อเป็นเลขทำพิธีบ่พ่อ
ไอ้ มันก็เลขทำพิธีกุมารน้อยอ่ะนะ
ครับผมอืมโอ้
แล้วก็บวกหวยซองละแสนมันก็อยู่นำกันเบิดนะพี่น้อง
เอ่ออยู่นำกันหมดเลยเนาะอืม
ให้พิจารณาเอาเบิ่งคลิปอ่าผู้เฒ่า
อ้าว
พารวยผู้เฒ่าพามวลผู้เฒ่านำ นำทุกอย่างให้พี่น้องเอฟปลดหนี้ปลดสินนะพี่น้อง
ครับผมอืม
ก็ ขอโชคดี ขอมีเงินมีทองสู่ขู่สู่คนมือน้อยๆของคุณพ่อดาบจะต้องสวัสดีครับผ
ครับสวัสดีครับผม
ม
อ้าวอันนี้ก็คุณพ่อเพิ่นมือนี้นะครับ ปล่อยมา คลิปสั้นสองคลิปครับ เอฟ ซี ครับผม แต่คลิปไลฟ์สดยาวรวดเดียวนะครับเนาะอ่าถ้าผู้ใดอยากอ่าชมคลิปสั้นนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมกะอ่ามันกะสีบ่ได้ เว้าหลายนะครับเนาะ เจ็ดแปดนาที กะเพิ่นกะให้ บอกเลขได้ครับ เอฟ ซี ครับอืมมื้อนี้กะ เรียกว่าสรุปเลขของคุณพ่อเซียนระยองครับ เอฟ ซี ครับผม นะอืม นะครับนะเอา เป็นเลขฝันล้วนๆนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ครับ เอฟ ซี ครับผมอืม เลขฝันล้วนๆอ่านะครับเนาะ มีหางเดียวครับ เอฟ ซี ครับผม หก สองสี่ครับ หกสองสี่หางเดียวล้วนๆครับ เอฟ ซี ครับผมอืม นะคนว่าเลขฝันอ่ากับเลขกุมารทอง อ่าเลขทำพิธีของ พ่อจำ อำเภอแกลง เพิ่นก็เลยให้แยกชุดออกเอาไปผสมกันมันสี่หลายตัวเพิ่นว่าครับ เอฟ ซี ครับผม แต่ว่าก็เป็นเลขตัวเดียวกันอ่านะครับเนาะในเลขทำพิธี ครับ เอฟ ซี ครับ อ่า ตาเลขฝันเพิ่นย้ำเม็ดเดียวครับ หกสองสี่ เท่านั้นครับเม็ดเดียว โคโลครับ เอฟ ซี ครับผมเอา โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม